มาครับ สวัสดีครับบาดนี้ ขอบคุณน้องครับผม คุณน้องครูก๊อบครับผม อืม ครูก๊อบลัคนา โอ้ จากหนองบัวลำภูพู้นเนาะ ป๊าด แต่ว่าของฝากน่าจะเป็นทางชัยภูมิมั้ง เพิ่นส่งมาเดี๋ยวนี้เลยครับผม ชื่อแหนม แหนมหมูกับแหนมเนื้อ เนี่ย ออกมาสองแพ็คแบบนี้เลยนะครับ แหนมหมูแหนมเนื้อ มันเป็นต้นตำรับคุณยายรงว่าซั้น เพิ่นคิดฮอด เพิ่นเลยว่าอ้ายเจ้า เจ้ากินให้เบิ่งแหน่ว่าซั้น เพิ่นเลยส่งมาให้เบิ่ง เอามาฮอดใหม่ใหม่เลย เอาลองเบิ่ง ขอลองเนื้อก่อนแล้วกัน นี่แหนมเนื้อ มีเบอร์โทรพร้อมเดะครับ ถ้าไผสิสั่งเนาะ อืม ติดต่อไว้ข้างล่างคอมเมนต์เลยแล้วกัน ไป เราไปทดลองกันเลย มื้อนี้ก็วันพุธ วันพุธที่สิบห้ากันยา เออ เอา เอามาลองเบิ่งครับ มีพัสดุโทรมา เอาเลยออกมารับซั้นเดะเดี๋ยวนี้ โอ้ แน่นอนอีหลีว่ะ น้องชาย อ่ะ มาดูกัน อื้อหือ หอม บ่เสียดอกนะ โทรมา เอา แกะครับผม ใบตอง ใบตองห่อทางใน มีคำว่าเนื้อกับหมู เพิ่นว่าให้อ้ายลองเบิ่งแหน่ว่าซั้น เอ้า ลองรีวิวให้เบิ่ง มาลุ้นกันครับทางในครับ ป๊าดโถ บ่แม่นใหญ่ใบตองเลยครับ เนื้อเพิ่นก็ให้หลายเดะฮะ เนี่ย ส้มเนื้อครับ เพิ่นเขียนว่าส้มเนื้อวัว เอาลองกันเบิ่ง ก็คือแหนมนั่นแหละเนาะ ก็เป็นแหนมเนื้อนั่นแหละ ทดลองชิมดูครับ อืม ส้มพอดี โอ้ คักคักบัด สุดยอด มีข้าวเหนียวพอดี ลองกันเลยครับ มีข้าวเหนียวพอดี เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง สิมีคนส่งบักพริกหน่วยมาให้บ่น้อติ อื้อหือ คักคักครับ แซ่บ ความคิดฮอดแหมมันรุนแรงอีหลีวะ ปานได้ ปานได้กลับบ้านเถอะวะ ครูก๊อบครับผม อื้อหือ ว่าแบบนี้ต้องสั่งแล้วแบบเนี้ย แซ่บขนาดนี้ เบิ่งโลโก้มันอีกเที่ยหนึ่ง ต้นตำรับ คุณยายรง รอเรือ งองูแม่นอยู่ดอกเนาะอ่านถูกอยู่ดอกเนาะ มีฮอดเบอร์โทรครับเดี๋ยวจดเบอร์โทรไว้ผู้ใดสิสั่งเพิ่นน่าสิส่งมาอยู่เอ้า <laughs> ดึงฟิล์มเพิ่นออกแล้ว นี่เนาะ อืม แซ่บคักก๊อบเอ้ย อันนี้ต้มเนื้อ ผ่านไป เนี่ยฮะนี่ต้นตำรับเพิ่น เบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า สาม ห้า สาม ห้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ เลขสองคักๆศูนย์ แปด สาม สาม ห้า สาม ห้า เก้า ศูนย์ สอง นี่ฮะ โอ้คักคักต้นตำรับอีหลี อันนี้เนื้อเนาะเอาไว้ส่ำนี้เดี๋ยวมาลองหมูกันบ้าง ป๊าดคักแท้วะ บักสุดแซ่บเลย สมพอดีก๊อบเอ้ย อันนี้หมูได้บัดครับ ฝนก็ตกดีดีครับ อาศัยจังหวะพักเที่ยงออกมา <laughs> ออกมารับพัสดุ อ่ะนี่คือหมู เออจะสีต่างกันอยู่เนาะหมูก็ออกสีขาวๆมีหนังพร้อม นี่ครับ สำหรับคนบ่ทานเนื้อก็ได้ทานหมูกัน ว้าส้มหมูส้มเนื้อเอาไว้ข้างๆกันจั่งซี้ก็ได้ดอกเนาะ เอาซิมหมูบัดนี้ เป็นตอนสวยๆกันเลยทีเดียว เออถือว่าบ่บ่แพงเนื้อหมูเนาะบ่แพงเนื้อพร้อมให้หลายครับเป็นตอนหลายๆมีหนัง ก็คือจริงๆเป็นหมูดิบอะครับเป็นการถนอมอาหารทั้งหมูทั้งเนื้อเนาะเอาชิมครับ อืมก็คักคือกันบาดเนาะ ข้าวเหนียวตามเข้าไป อื้อหือ อื้อหือเชียงๆแบบนี้เนาะ แซ่บขนาดครับ เอาหมูอีกหมูอีกนี่หนัง คนที่ชอบแหนมอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยคัก เอาคำเขามั่งสิแปะใส่ครับ แปะปุ๊บ นี่ ฟับ อืม อืมว่าสิกินเล่นๆได้บัด เอาแท้ละบัด อืมบักพริกหมดพอดีครับ จริงๆมันต้องมีพริกขี้หนู กระเทียมเนาะมันจั่งเหม็นเข้ากันดี เอากินเนื้อบัด อืม ขอบคุณเด้อครับผู้ส่งมาให้ก็ได้แซ่บคัก เอาโลโก้เพิ่นไว้นี่ได้บ่เนาะ เนาะ เป็นพื้นที่โฆษณาให้เพิ่น แสงมันบ่ผ่านปานใดวะเนาะ อาจสิเห็นแบบ เพิ่นก็แพ็คมาดีดีเด้อครับ ในห่อหนึ่งสิมี เดี๋ยวสินับให้เบิ่ง ในห่อหนึ่งเพิ่นแพ็คโฟมมาอย่างดี เฮ็ดฟิล์มมาอย่างดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าอัน แต่บ่รู้ราคาน้องมันบ่บอก ถามราคาบ่บอกว่าซั่น คิดฮอดอ้ายเลยเอามาให้ เลยชวนมาเที่ยวทะเลอยู่ <laughs> ฉีด ฉีดเข็มครบแล้วก็มาเที่ยวทะเลกัน แต่ผู้เว้าอยู่นี่ก็ทันได้ครบอยู่ อีกเข็มหนึ่ง มื้ออื่น ป๊าคักแท้วะ คนบ่กินดิบเฮ็ดจั่งใด ก็ปิ้งได้เดะเนาะ ปิ้งผ่านใบตองเลย แกะใบตองสักสี่ห้าใบ เนี่ย หุ้มไว้ แล้วไปขึ้นใส่ ใส่เหล็กปิ้งเลยนะครับ หรือลงทอด ทอดบ่ค่อยแนะนำ ทอดแล้วน้ำมันมันจะโดน มันจะ มันจะใส่หน้าเอาอะ <laughs> น้ำมันมันจะกระแตกอ่ะ อืม อื้อหือ แต่กินสดแบบนี้ดีกว่า เคี้ยวง่าย นะครับ คำใหญ่ๆเลย อื้อหือ โอ้ย แซ่บครับ แวะซื้อข้าวเหนียวมาเลยเด้อนี่ บ่ได้มามื้อ <laughs> อื้อ บ่แม่นเว้าโพดแซ่บครับพี่น้องเอ้ย ทั้งหมูทั้งเนื้อ อือ อือ เอา โอ้ ฟิน เนี่ยเนาะ มาต่างถิ่นก็ได้กิน ได้กินอาหารแบบที่ ที่เจ้าของมักอ่ะ ที่ชอบชอบอ่ะ มันก็ มันก็เฮ็ดให้คลายเหนื่อยได้ ยิ่งถ้าบ้านน่ะบ่ได้กลับเลยช่วง ต้องรอปิดเทอม ก็รู้สึกว่า เป็นคนชอบเนื้อมากกว่าเนาะ เนื้อจะหมดก่อนแล้ว <laughs> เพิ่นบ่บอกจังหวัดแหมว่าอยู่จังหวัดไหน ให้เดาเอาว่าชัยภูมิไป อ่า แซ่บ อันนี้หมูครับ จะสีขาวกว่า เว้าต่างๆกับแหนมไป แหนมหมู แหนมเนื้อ แต่ทางอีสานอาจจะเอิ้นส้มก็ได้ เพราะมันเปรี้ยว <laughs> ว่าคักแน่ จำลูกจำมันสิสวยไปโรงเรียน <laughs> อืมหมดถุงอันนี้ดีป่ะ อื้อหือ ฝนกำลังตกครับ จริงๆมันตกเมื่อคืนเนี่ยเช้ามากกับตก ยังมากกับตก น่าจะทั้งวัน เอาอีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่งดิ ใส่ตู้ไว้เจ้าบ้าน อืมแซ่บ แซ่บๆอีหลีครับ อืมน้ำลายไหลพุ่น เอาคำสุดท้ายละ จะไปทำงานละอืม ครับครับผม สมผู้คิดฮอดอีหลีคิดฮอดคือกันกรอบเอ้ย สุดท้ายนี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณของแซ่บๆคิดฮอดอ้าย เห็นอ้ายกินส้มตอนเลยเอาส่งมากันหน้ามาสั่น <laughs> อืม ขอบคุณทุกคนที่ดูด้วย ครับ ขอบคุณที่ที่เข้ามาเบิ่งกันเนาะ อืม ขอลาไปเพียงส่ำนี้ เดี๋ยวติดต่อจั่งใดค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ขอบคุณครับผม ขอลาไปคำสุดท้ายกับหมูแล้วกัน ส้มหมู กับแกล้มก็ได้ กินกับข้าวก็ดี สวัสดีครับ ขอบคุณครับก๊อฟ บ๊ายบาย